สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในส่วนของวันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับพวกเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้าของพวกเราใช่ไหมคะ เสื้อผ้าขาดจะทำยังไง เวลา เอ่อ จะมีวิธีการซ่อมแซมอย่างไรนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเลือกสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปโรงเรียนต้องแต่งชุดยังไง ไปงานแต่งงานใส่ชุดอะไร ไปงานศพแต่งชุดอะไร ไปเที่ยวทะเลต้องใส่แบบไหนนะคะ ไปเที่ยว เอ่อ ภูเขาต้องแต่งตัวแบบไหน ฤดูร้อนต้องแต่งตัวยังไงนะคะ ฤดูหนาวต้องใส่เสื้อคลุม ใช่ไหมคะ ฤดูฝนต้องใส่ผ้ากันฝนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือหน้า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด และ หกสิบเก้า มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม หน้านะคะ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า สิบ ข้อนะคะ มีคำถามด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้เด็กๆเลือก คำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาส่งคุณครูนั่นเองนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ หน้า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด แล้วก็ หกสิบเก้า ให้เด็กๆอ่านคำถามดู แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้ครบทั้งสามหน้านะ แล้วก็ส่งเข้าให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคาบถัดไปสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ